ฮ่าฮ่า อืม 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 ฮ่าแค่นั้นแหละหนังสือ
อ่า เฮ้ อืม อืม ทำไม ยำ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 ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ พอดีผมมีงานเยอะมากเลย ไม่ค่อยสนใจเรื่องยูทูบเท่าไหร่ ใช้คำนี้ได้เลยเหรอ ก็ช่างเถอะฮะ ผมก็ต้องขอโทษจริงๆ งานมันเยอะจริงๆอะฮะ แต่ผมก็ต้อง เดี๋ยวตอนนี้ผมก็กลับมาทำแล้วนะ ผมจะกลับมาทำแล้วนะ <laughs> บาย